ก็วันนี้เราจะมาฝากช่องกันนะคะ ก็เป็นช่องของพี่ของโมเองนะครับไม่ใช่พี่แท้ๆนะคะ แต่ก็ฝากนะคะก็ถ้าซับตะไคร้เยอะมีแจกแน่นอนนะคะ พี่คนนี้สายเปย์อะค่ะ เดี๋ยวโมจะขึ้นชื่อช่องให้หนึ่งสองสาม ติดตามนะคะใคร
MOBILE BAKERY
สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยทำไมปังโมสิดอะสิดเนาะ
อ่ะทาลิปมันดิ
ไปทารีบมันก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันแม่ เออ ไม่ใช่ วันเมื่อวานเป็นวันแม่แล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดชดเชยก็เลยไปเที่ยว เมื่อวานไม่ได้ไปนะคะ อันนี้คือท่านแม่ของเราเองนี่ดูสิ ต้องใจนะ
โมเอ
ต้องใจตัวเอง
มันอ้วนแน่
ต้องใจตัวเอง
โอ้ยดีๆฮะ
เอาไหม
ผลจัดดีจัดงามแม่
เอาใหม่หนึ่งสองสามนี่นะคะ แม่ของเรา เออ เขาขนาดแล้ว นี่นะคะคือ เรายังไม่รู้เลยโอ้ย คือวันนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ
ไปเพื่อน
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหาน้องนะคะ
เพื่อนที่ขายของด้วยกันนะ
เออเพื่อนแม่ที่ขายของด้วยกันเขาท้องแฝดนะคะ และตอนนี้คลอดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าน่ารักขนาดไหน
ไปเอาเชียงแสง ไปเอาหาคุยกัน
อัศจรรย์ตะวันไม่เคยดับ ยังไงก็นอนไม่หลับ มีแฟนแต่ลีเชเราก็มีของขวัญจะให้แม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราออก เราออกจากกระเป๋ากันอ่ะ
ตากะ
เออแต่
เนี่ยจุกมาเนาะ
เนี่ย เซอร์ไพรส์ไง
จังแมน
ใช่ นี่ของขวัญไม่คิดว่าเป็นอย่างอ่ะแม่เดามา
กล่องขนาดนี้ก็ต้องเป็น ต้องเป็นขนมปังอะ
มาจ่ายขนม
ขนมปังอะที่มันเป็น
มาจะขนมของอะของ
เหมือนเหมือนนะครับ
เดี๋ยวโมลงทุนไปห่อตีล้านปีนีนเลย
เหมือนกับเชียงไฮ้อะ เอ๊ะมันคืออย่างนี้
เฮ้ยอย่าพึ่งแกะนะอย่าพึ่งแกะ โมนะเก็บตังค์อะแบบโมอะขอตังค์แม่ไปแอลพ่อโมแบบมีตังแอลพ่อโมเก็บซื้อนี่ให้แม่ไง
ใช่เหรอ
เออโมขอ
ไม่ใช่ว่าขอเงินแม่ไปซื้อนะ
บาใจ
ตียาวๆก่อนมันตียาวๆถ้าคือแม่
อ่ะอ่ะเดา
เดานะ ตียาวๆมันก็จะมีตีนีผม
อ่ะแล้วก็
ตะเกียบ
ก็คือเราแวะปั๊มน้ำมันนะคะ คือ แล้วแม่ก็ออกไปจ่ายเงินนะคะ เพราะว่าแบบเราลงรถแล้วก็ขึ้นมาก็คือที่หนีบผมนั่นเองนะคะทุกคน แดงแดงตื้อตื้อ ถึงลงมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปหาน้องกัน
ร้านอมยก
น้องอบอยู่ไม่ได้ไปแล้ว อิชิวัตตูตูตู สวัสดีครับท่านผู้ชมค่ะต้อนรับสู่ไอแลนด์เราไม่ได้ไปที่หาน้องแล้วนะคะเพราะน้องโอบแล้วก็ เดี๋ยวไปหาตอนเย็นเอานะคะเออนั่นแหละไม่รู้จะไปไหมอืมนั่นแหละไม่ได้ไปละ เพราะว่าน้องโอบนะคะไปก็ไม่เจอน้อง ไม่เป็นไร
มันเป็นไฟอะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ร้าน แม่ร้านอย่างก็
ไปห้องก็ได้เลยอ๋อ ก่ายเนาะ
นี่นะเป็นนะ นี่อย่าง
มกนี่นะมักอยู่อย่างเดียว
อันเนี้ยของแม่
เจ้า
เดี๋ยวจะไปไก่เดี๋ยวรถไปเดี๋ยว
อ๋อ
ร้านทำเหงา
ทำประมาณเล่า
โอ้เจ็บแขนมากเลยครับ
เขาก็หลง
มันปลาปีออม ถั่วคูเมืองเลยอะ
ปอปอก็สูงตรงหาเรื่องสัตว์
ไม่มีอะไรอร่อยเลย
ถึงร้านที่สองแล้วนะคะ เอาสายชาร์จไปลงไปตัวกันเพื่อจะได้ชาร์จ นี่นะคะ ทุกคนก็ถึงร้านที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าร้านที่สองจะเป็นอะไรอาจจะไม่พูดมากนะคะ เพราะว่าเราเจ็บคอ โอ้ ได้กินแล้ว หลังจากที่รอมาประมาณสิบนาทีนะคะ
ลานสองคน ลงเก้า
หมดลึง หมดลึงเลยค่ะ
อิ่ม
แก้เลยตอนนี้ไง แม่จะแกะของขวัญแล้วแม่จะแกะของขวัญแล้วแม่จะแกะของขวัญแล้ว
โม รถไฟแกะไปได้
อ้าว อย่างกระติดฟันเนาะ
เดี๋ยวรอไฟแดงก่อน
แม่จะแกะแล้วแกะแล้ว อ้าย มา เฮ้ยเรายังมาไปมาไปแม่ โอ้ยอย่าแตกมันเหี่ยวอยู่เลยอ่ะแม่เนี่ยยังมาอยู่ในกล้องอ่าอ่า
อย่าบอกนะว่าข้างในมันคือไม้บรรทัด
ไม่ แล้วตาแล้วตา ไอ้เตารีดไอ้เตารีดวะ
โม
อันนี้ผมอ่ะ
ว่าแล้ว
สวยอ่ะ
สวย ว่าแล้วว่ามันตกใหญ่ๆมันต้องเป็นที่หนีบ
ถึงเซ็นทรัลแล้วเราโคตรปวดฉี่เลยแม่เราก็ลงรถช้ามาก ไปเชิญแตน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  ปวดเหี่ยวมากเลยคุณแม่เดี๋ยวเราไปฉี่ก่อนแล้วเดี๋ยววาร์ปไปที่เซ็นเลยนะคะ จะไม่ได้ถ่ายตอนที่เดินนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรนอกจากไปเล่นเกมมันก็ธรรมดามากแล้วถ้ามันถ่ายมันก็จะอันเนี้ยมันก็ไม่ดีนะ ก็นั่นแหละนะคะไม่ต้องถ่ายอดีตแล้วเพราะว่ามันน่าเบื่อเกินนะคะ เออคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงเป็นคลิป vlog ที่น่าเบื่อแต่ก็ดีอยู่นะคะ ก็ตอนนี้กลับบ้านแล้วนะคะเซ็นทรัลบ๊ายบายลูก โอเค กลับบ้านนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โมด้วยบาย